สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี ปิดอบรมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบ Infographic คลิป และสื่อโซเชียลมีเดีย พร้อมมอบประกาศนียบัตรผ่านการอบรมจำนวน เจ็ดสิบ ราย ที่ห้องประชุมพระนั่งเกล้าชั้น สาม อาคารศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นางกรพรรณ ประสบจันทร์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี เป็นประธานปิดอบรมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบ Infographic คลิป และสื่อโซเชียลมีเดีย ตามโครงการบริหารจัดการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับการอยู่อาศัยของประชาชน สำหรับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ผู้รับการอบรมมีทักษะในการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบ Infographic คลิปวิดีโอ และสื่อโซเชียล ที่มีรูปแบบทันสมัยและดึงดูดความสนใจ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้ข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยว พร้อมการขับเคลื่อนงานของจังหวัดนนทบุรีในด้านต่างๆ ในรูปแบบ Infographic คลิปวิดีโอ และสื่อโซเชียลมากขึ้น ซึ่งมีผู้สำเร็จการอบรมจำนวน เจ็ดสิบ ราย เข้ารับประกาศนียบัตรผ่านการอบรม สุกัญวลีสุวรรณรายงาน